ท่านผู้ชมนะฮะติดตามรายการของเราอยู่แล้วนะฮะทีมงานอาสาสมัครมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับที่มาช่วยในการแพ็คกระสอบทรายวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะฮะและก็เป็นอีกหนึ่งหลาย ๆ วันนะครับ ที่ทางเราได้มาช่วย สำนักงานการประปานครหลวงบางเขนนะฮะ บรรจุกระสอบทรายและก็อาสาสมัครจากทั่วสารทิศในประเทศไทยที่มาช่วยกันในวันนี้นะครับ ก็ยังมีอ่าทรายนะฮะมาเพิ่มเป็นจำนวนมากนะฮะตอนนี้เป็นพักที่สองนะสำหรับวันนี้ถ้าบรรยากาศยังไงก็ขอให้คุณผู้ชมนะติดตามนะฮะการทำงานของเราแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับอาสาสมัครในการช่วยกันนะฮะเพราะน้ำใจไทยนี่ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับ
แผ่นดินไม่ใช่ของใคร เกิดกายอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน ชีวิตไม่ยั่งยืนนานแต่ความดีนั้น มัดมันนิรันดร มันทำดีกันเข้าไว้ ยิ่งทำยิ่งได้ไม่เสื่อมคลอน ทำดีอย่าได้มีเกี่ยงงอนไม่ขออ้อนวอนโชคชะตาฟ้าประทาน ดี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 กันเข้าไว้ ดีด้วยหัวใจต้องทำดี ทำดีทุกวันยิ่งได้ดี ทำดีไม่มีวันอยู่ ทำดีอย่าได้มีวันอยู่ ดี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 